หลังจากเมื่อวันที่ สอง มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ทางเพื่อนนักแสดงของไป่ ทาคน ได้มีการแชร์คลิปการพูดคุยกับนายแบบหนุ่มชาวเมียนมานะครับที่แฟนๆชาวไทยคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีเนี่ยหลังออกจากเรือนจำมามีมามีอิสรภาพอีกครั้งผ่านทาง Facebook ครับถึงแม้ว่าคลิปนะซึ่งถือเป็นภาพแรกหลังจากที่ไป่ ทาคนวัย ยี่สิบห้า ปีออกจากคุกเนี่ยเป็นคลิปที่ไร้เสียง แต่ก็มียอดไลค์กดห่วงใยกดแชร์กันเป็นหลักแสนผ่านหลายแพลตฟอร์มโซเชียลสะท้อนถึงความห่วงใยที่แฟนๆทั่วโลกครับมีต่อหนุ่มคนนี้ได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้ครับเว็บไซต์ The Straits Times นะรายงานอ้างอิงทีมทนายความในเมียนมา ยืนยันว่าไป่ ทาคนนายแบบนักแสดงและนักร้องวัย ยี่สิบห้า ปี ได้รับการอภัยโทษและปล่อยตัวออกจากเรือนจำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังถูกศาลทหารเมียนมาตัดสินจำคุก สาม ปี และต้องทำงานหนักฐานเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารต่อต้านกองทัพ ซึ่งอย่างที่มีรายงานออกมาก่อนหน้านี้ครับว่าไป่ ทาคนรวมถึงดารา นักแสดงเมียนมาอีกไม่น้อยครับได้ออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านการก่อรัฐประหารในเมียนมาตั้งแต่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว เป็นที่มาให้ถูกจับกุมตัวในอีกไม่กี่เดือนถัดมา และศาลตัดสินจำคุก สาม ปี เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาครับ และในเดือนเดียวกันเองนะครับ ไป่ ทาคนก็คว้าตำแหน่งหนุ่มหล่อที่สุดในโลกของ ที ซี Candler ครับ ซึ่งทางเว็บไซต์ผู้จัดอันดับยังได้เขียนแคปชั่นว่า Free this man หรือปล่อยตัวชายผู้นี้ให้เป็นอิสระ เพื่อเรียกร้องอิสรภาพแทนเจ้าตัวจนกระทั่งมามีข่าวดีเรื่องที่เขาได้พ้นโทษออกจากเรือนจำล่าสุดนี้ครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ